ครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีโอปอเบิกทรัพย์กับน้องนิวเนาะ
ค่ะ
ครับ
น้องนิวน้อง้
โอ กับไอ้น้องตี
น้องไม่ น้องผ้ารวย
อืม
เป็นอันน้องเบิกทรัพย์ตี
นิวผ้ารวย เบิกทรัพย์นาคีจ้ะ
โอ้
โอปอผ้ารวยบ่
เป็นจังไดมานบ่นี่ พากันมานแน่บ่
บ่แล้วมาเอาน้ำเจแค่นี้ล่ะคือว่าแม่นแต่งวดที่แล้ว
ว่าอะไรสาม
เอา
งวดสี่งวดติดยังไงครับนี่
อันนอนป่วยอยู่ก็ได้ยังว่าหัวไหลสิตายก็ยังว่า
ฮะ
<laughs>
ไปนอนบ่สำบายเด้ไปนอนอยู่บ้านนอน
ไปนอนที่ไหนพี่
ไปป่วยอยู่ไส
อยู่ชุมแพพุ่นไปป่วยอยู่บ้านแม่อีกแล้ว ไปธุระกลับมาแต่กรุงเทพมา จังไหนจังว่าไป เฮ็ดบุญอยู่วัดป่าภูทับเบิกกลับลงมามานอนป่วยอยู่บ้านแม่เจ้าของอีกบัดนี้
อืม
ไปป่วยอยู่ไสชัยภูมิ
ไปป่วยอยู่ชุมแพอยู่
โอ้
แพ
ขอนแก่นเด้อยู่ขอนแก่น
อยู่ชุมแพ ไปป่วยซื่อนี่ก็ได้เลข
นอนอยู่ บัดนี้อั่นจังใดดอก ไปนอนฝัน
ครับ
กับฝันแล้วๆก็เลยว่าฝันเกี่ยวแม่ค้าในตลาดนำกันนี่ล่ะ
เออ
เลยโทรถามเราว่าเอื้อยก็คือฝันเห็นเจ้าเจ้าซื้อเลขตัวใดพะนะว่า
อืม
0660พะนะว่า
อืม
ตอนแรกหัน มักเลขเจ้าของเนาะ ตัวเดียวนึงดอกตัวเดียวว่านักเลขเป็นเลข237แต่ว่าบัดนี้เพิ่นละว่าแก๊ดลองซื้อ0660มึงดูคันฝันเห็นเอื้อยพะนะว่า
อืม
เอาสิซื้อจัก10ตัวดอกว่าหาเพื่อฟุกก็เลยว่าจังซี่
เออ
จังได๋จังได๋มื้อนั้นมื้อเลขออกหันบ่เลยว่าสิสนใจเรื่องเลขปานใดเด้
ค่ะ
อืม
บัดนอนอยู่บัด ได้ยินแต่เสียงอันอีแม่เราเปิด อันโทรศัพท์ ฟังเลขฟังลอตเตอรี่มื้อนั้น06พะนะอ้าวได้อีหลีตัวมันพะนะว่าโอ้ยหามเอ้ย คนฝันเห็นยายอ่อน
<laughs>
ไปฝันเห็นนั่นแม่ค้าบัด เขาละว่าซื้อเลขกับเอี้ยนี่นะหามึงได้พะนะว่าก็ได้อีหลีก็ เบิกทรัพย์
อืม
ก็ได้อยู่ งวดสองกันก็ได้ มางวดสามงวดที่แล้วนี่ละได้น้อยๆดอกแต่ว่าโทรหาเบิกทรัพย์อยู่เด้ยามคืนก่อนเลขสิออกสามมื้อ
อืม โอ้ เออนี่ล่าสุดเลยมันโทรอยู่
ครับครับ
ล่าสุดหั่นฝันนอนอยู่จั่งซี้ล่ะกลางคืนหั่น
อืม
ฝันว่าเจ้าของขายของอยู่ในตลาด
อืม
โดนเติบแล้วว่าซื้อของแน่จักบาทละจักบาทละยายพะนาว่า350 บาทอีกมื้อนึงอีก มานอนฝันอีก เอ้าคือฝันว่าไปนอนอยู่บ้านหลังเก่าตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยแล้วเนาะบัดนี้
ฮะ
ห่วย มันสิบ่แม่นเลขตัวเก่าอีกซะบ่
อืม
จนว่าได้โทรเว้าหาเบิกทรัพย์อยู่ มื้อนั้นว่าสิอั่นให้เบิกทรัพย์เข้ามาบัดได้ไปธุระ
อืม
อืม
กับเอื้อย เลยบ่ได้ลงคลิปเด้มื้อ
แล้วบ่ได้อยู่
ที่ยังว่าผมมา
นั้น
อ่า
เออพี่แคทไปไหน
ว่า
เมื่อนั้นพิมพ์มาให้350บ่ได้หยัง
เนี่ย
350 กับแล้วบอกว่าอีกตัวหนึงหั่นเอ้ยฝันว่าอยู่บ้านหลังเก่าเด้อ
เออ
ทะเบียนอะไรครับเนี่ย
มันก็ออก 30เนาะ
บ้านหลังเก่าหั่น220 220 แต่ว่าบัดนี้คือมันสิออกตัวเก่า
อ่า อ่า อ่า
พอมื้อนั้นมันออก27ติ
อืม
เลขออกกัน2227บ่คืองวดนั้น
72
72
272นะครับ
เออ สอง
72
บ่ก่อนหน้านั้นอีกอันงวดที่แล้วนี่จังออก272บ่แม่นติ
ไม่แน่ใจ
บ่ออกสองเที่ยก็ 72
มันออกสองเที่ยแล้ว
เออ
2772นี่หั่นล่ะออกก่อนงวดแรก
ครับผม โบ
แต่บ่หันของเจ๊แค่มันเข้า30 350 คันเฮาตัดเลนน่ะ
30 แต่ว่าบัดนี้เอฝันว่าเป็นอยู่บ้านหลังเก่าบัดนี้เย่แล้วบ่ได้คิดถึงบ้านเลขที่
อ่าอ่า อืม
คือมันสิออกตัวเก่าในความฝันเจ้าของนั่นได้ก็บ่ได้หลายดอกได้นิดๆหน่อยๆนี่ล่ะ
อืม
อืมกี่
เพราะว่ามื้อนั้นนั่นว่าสิว่าอยู่เด้โอ้ย
เอิ้นอยู่เพิ่นบ่อยู่เนาะมื้อนั้นเนาะ
เบิกทรัพย์บ่อยู่เอ้บ่อยู่เอติดธุระพอดี ไปธุระกับอันเอื้อยฮักนี่ล่ะก็เลยบ่ได้ลงว่าสิบอกอันเบิกทรัพย์ทรัพย์เอ้ยมาเอาเลขบอก
ค่ะ อืม
FC เนี่ยเป็นหยังหามันเข้าอีกงวดนี้พะนะว่า
บัดนี้ เลขน้องสาวเมืองนอกนี่ก็คักคือกันบ่ช่วงนี้ได้ดี
เข้ามากี่งวดแล้วครับเลขน้องสาวในเยอรมันเนี่ย
เออ
ห่วย ว่ามันเดือนนี้ทั้งเดือนมันไปเที่ยวมันบ่ทันได้กลับเที่ยนี่
โอ้โห
ไปซื้ออีหยังก็
เขาไปเที่ยวอีกแล้วเขาซื้อกระเป๋าอันนี้
ซื้ออีหยังซื้อเพชรบ่ซื้อกระเป๋า
เขาไปสเปนกับผัวเขาอีกเด้นี่
ใบเท่าใดกระเป๋าไป
โอ้
ใบละ 300,000ใบละ200,000กว่าพุ่นแล้ว
ซื้อ ไปเที่ยวสเปนติบัดนี้
ไปเที่ยวสเปนอีกแล้วนี่
โอ้ถูกจนได้ไปเที่ยวเมืองนอก
โอ
ไป้ประจำเช้านี่คันถึกนี่มันบ่สนได้ใช้อย่างเดียวเงิน
โอ
เขาบอกตายไปเอาห้ยังไปบ่ได้กูใช้แม่มันโลดมึงว่า
อืม
โอ้สำบายแล้วนะ
ครับ
โอ้ยเขาสิมีหยังเนาะเมียฝรั่งเนาะเขาสิไปหัวซ่าหยังบ่คือเฮาเนาะ
ครับ อ
อืมื
ม
บัดงวดนี้เพิ่นก็ต้องส่งให้เจ้แล้วเนาะ
โอ้ย งวดนี้
ส่งมาไป
ส่งมาแล้วส่งมาแล้วซับ
เออ
ลองเบิ่งแหน่เด้อ
ฝันดีบ่เพิ่นส่งมา
ก็ว่าฝันดีอยู่เด้งวดนี้
เอาความฝันพี่แคทก่อนละกันงวดเดี๋ยวค่อยดูตัวเลขพี่แคทฝันว่าไงครับงวดนี้
อืม ฝันว่าจั่งใด
งวดนี้ฝันว่าได้ไปนั่งรถเด้
อ่า
นั่งรถอันพ่อค้าที่รู้จักกันนี่ล่ะ
ครับ
ก็โทรถามเพิ่นอยู่มื้อเช้านี่เพิ่นก็บอกมาอยู่
อืม
ก็เลยว่าโอ้ยลองฝันเบิ่งดูหากับเลขน้องสาวเนาะหามันเข้า
อืม มันตรงกันเผื่อมันตรงกันใช่ไหม
เพื่อมันตรงกันจังซี่นะหาความฝันหามันได้แจ้งอีกซะนะ
โอ้ ครับ
ลองฝาก FC เบิ่งผู้ใดมักก็ เอาเนาะบ่มักก็เลื่อนแล้วแต่ละว่าความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ
<laughs> แต่ว่าเอ้ยแต่ว่าไอ้ฝันคิ้วอยู่เด้
เออ
เอาฝันคิ้วเด้เอานอนอยู่นี่ฝันว่าได้ขายของเนี่ยงวดอันออก30นั่น ซื้ออัน ยายซื้อของแน่พะนะจักบาทเป็นเงินเท่าไหร่เบิ่งดู350พะนะว่า บัดอีกมื้อนึงมาฝันอีก เอาแล้วไปอยู่บ้านหลังเก่าตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อย
อืม
หากบ่ได้คิดเด้ว่าบ้านเลขที่หยังเพราะว่าคิดแต่ว่าคันเป็นแบบนี้ยามไหนมันสิออกเลขตัวเก่าโลด
โอ้ถ้าเกิดฝันไปบ้านเก่าเนี่ย
ถ้าฝันว่าได้ไปบ้านเก่าไปอยู่หม้องเก่าๆนี่มันสิบ่ไปไส มันสิออกเลขตัวเก่าเท่านั้น
ครับ
เยฝันยามใดเยฝันแบบนี้เป็นจังซี่ทุกเทื่อเลย แต่ว่าอันโทรไปถามซุมอยู่เมืองนอกเขาก็ให้มาแน่แล้วล่ะ
อืมแต่งวดนี้ฝันว่าได้
ไปนั่งรถ
นั่งรถ
ลูกค้า
ก็ต้องทะเบียนใช่ไหมครับพี่
ทะเบียนรถเขาเท่านั้นแล้วเนาะ
โอ้
เขาสิเอาหยังเอา
เอา วันนี้จะมีทั้งเลขลับเยอรมันด้วยแล้วก็เลขความฝันพี่แคท
แล้วเลขทะเบียนรถความฝันเอื้อย
เอา เอารวมกันเลยนะพี่เนาะ
เอาร่วมกันก็ได้แล้วแต่ FC มักเนาะ
ครับผมเอาโชว์หน่อยครับพี่
เอา
อ่า
อันข้างเทิงนั่นเป็นเลขน้องสาวเด้อค่ะ ข้างล่างเนี่ยเลขเอื้อยฝัน
อืม
2765เลขฝันเจ๊แคท
2765 นี่ล่ะให้เพิ่นแยกเอาก็ได้เนาะ
ค่ะมี 765 384
เพิ่นสิมักกับเฮาบ่
อื
26 81 60 08ส่วนเจ๊แคทฝัน2765เนาะค่ะ
ม
ค่ะ
เป็นแนวทางเนาะค่ะ
ค่ะ แล้วแต่เพิ่นมักเนาะ
โอ้ทะเบียนรถนี่คือ2765เหรอครับพี่
แม่นค่ะ แม่นค่ะโอปอื
อ ม
โทรไปถามเพิ่นมื้อวานนี้เพิ่นหัวก็ตอบมื้อเช้านี้
ครับ ครับ
อืม
อีหล่าคือฝันคิ้วแท้พะนะว่า
เอา 765นี่ตรงกันเลยนะครับพี่กับเลขลับเยอรมัน
เอาแม่นบ่โอปอเบิ่งให้เอื้อยดู
เออ เอาจริงครับพี่
เอาติ
765เลยนะครับผม
เขียนไปตามที่เขาส่งมาให้แล้วบ่ได้ทันสังเกตปานใดเด้
โอ
เดี๋ยว้บ่ได้สังเกตปานใดโอปอเบิ่งดู
ครับตรงกันเลยนะครับผม765นี่แหละพี่
มักอยู่เด้ก็ซั่นเนาะ
มันตรงกับเลขของเขาเลย
มันตรงกันกับเลขกันฝันเอื้อยติ
เจหันมาทางพี่นั่งเลยพี่นั่งพี่
อืม ครับมันมีหลายกล้องนะฮะ
มันตรงกันกับอัน
เลขทะเบียนรถเลยครับผม
เอื้อยฝันติ เอ้า
เออ
บ่ได้บ่รู้เด้เขียนตามเขาส่งเข้ามาในเฟซให้
765
โอ้
อืม
เด้นี่
มันตรงกันเลยเนาะ
เออหรือว่าใครอยากจะกลับ6เป็น9ก็ได้เนาะแล้วแต่ดุลพินิจเนาะ
แล้วแต่ กับให้เพิ่นแยกซื้อเอาเนาะ
ครับผม
อืม
โอปอว่าบ่
ครับ
ให้เพิ่นแยกซื้อเอาก็ได้
แม่น
โชคหมานทุกคนเด้อ FC เอ้ย ให้ได้หลายๆเด้อให้ได้หลายๆ
<laughs> ครับผม
ค่ะ มาพอนะคะวันนี้เจ๊แกมีตัวมักบ่ หรือบ่ทันมัก
ยังบ่ทันได้ว่าเที่ย
ฝันอีกสักวัน
ให้ฝันอีกซะเป็นหยังเอาโค้งสุดท้ายจั่งมาว่ากันอีกเที่ยหนึ่งอันนี้ให้
อ่า
ค่ะเพิ่งเพราะว่าเพิ่งกลับมา
เป็น จ้ะอันนี้ให้เป็นอันก็เนาะให้
ต่างจังหวัด
เพิ่งกลับมาจาก
FC ก่อน
ค่ะ
หายป่วยนะพี่เนาะ
โอ้
ว่าอยู่หายไปซ้ายว่าโดน
เออว่าพี่หายไปไหน
ว้ายไปอยู่บ้านยายเดือนเกือบ2 เดือนพุ่นเนาะอีแม่ว่าบ่กลับละป่วยแม่งแต่ละเที่ยเป็นเดือนตายบ่มึงพอดีลูกก็ขึ้นไปอยู่นำ
เออ
พอดีบักหลาปิดเทอมก็เลยได้ขึ้นไปอยู่กับเอื้อย
อื
ครับ
ค่ะก็ สู้ๆเนาะค่ะหายไปไวเดี๋ยวนี้ไข้แน่เนาะ
ค่ะเอาขอบใจทุกคนหลายๆขอบใจ
เด็ก
ตอนนี้จะขายของอยู่หน้าบ้านเหรอครับพี่
ขายว่าจะขายของอยู่หน้าบ้านนี่แหละ
อื ม
โอ้ขาย
น้ำพริกนี่หยังนี่ได้ขายบ่ FC ว่าแซ่บหลาย
ก็สิเฮ็ดอยู่เด้ สิเฮ็ดอยู่
แซ่บอีหลีเด้
สิเฮ็ดอยู่สิเฮ็ดอยู่เด้อเสียน
ก็สิเฮ็ดอยู่จองไว้เด้อพี่น้องค่ะโทรหาเจ๊แคทคือเก่า
จ้ะอยู่ในไลน์เบอร์เก่าหั่นล่ะ
เบอร์เก่าบ่นี่
เบอร์เก่า
เบอร์เก่าเบอร์เก่าค่ะ
อ๋อ
FC ก็โทรมาเล่นนำอยู่เมืองนอกก็โทรมาเล่นอยู่เป็นจังไดพี่
ค่ะ
โอ
โอ
โอ้้ย
้ ขอบคุณหลายๆยังกินฮอดเจ๊แคทเนาะ
คิดฮอดกันอยู่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อ FC ทุกคนเลยบางคนโทรมาเฮาก็บ่ได้รับ
ค่ะ
อ่า
อันเพิ่นบ่ลืมเฮาเนาะก็ขอบพระคุณหลายๆ
ครับผม
น้องสาวเยอรมันส่งแนวทางมาให้นะคะเขาเป็นประจำทึ่งเจแคทกับฟันแม่นนะคะช่วงนี้ก็เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมชอบจังตามบ่มักกะพาน ค่ะชมเพื่อความบันเทิงเด้อค่ะก็ให้เจแคทหายไวๆเด้อค่ะเด้อ